บริษัทสุริโยไทยนะครับ ก็เป็นบริษัทที่รับงานเกี่ยวกับการหล่อพลาสติกที่เป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับใช้ระบบต้นทุนงานสั่งทำและบันทึกบัญชีสินค้าแบบ Perpetual นะครับ ระหว่างเดือนเนี่ยเขาก็ได้รับงานเลขที่ 634 มานะครับโดยงานเลขที่ 634 นั้นจะต้องทำสินค้าออกมาจำนวน 9,000 หน่วยนะครับซึ่งก็ได้ทำเสร็จในเดือนเดียวกันนะครับแล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวข้องกับรายการที่เกิดขึ้นในเดือนนี้มานะครับคำสั่งก็คือให้คำนวณต้นทุนต่อหน่วยในการผลิต ของงานเลขที่ 634 แล้วก็ให้บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำเป็นลำดับแรกเลยก็คือบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคำนวณต้นทุนต่อหน่วยนะครับ เริ่มตั้งแต่การบันทึกรายการที่1นะครับ รายการที่1บอกว่าเบิกวัตถุดิบ ออกไปใช้ 30,000 กิโลกรัมกิโลกรัมละ 0.90 บาทหัวข้อนี้คือการเบิกใช้วัตถุดิบ ในโจทย์ข้อนี้ เขาไม่ได้ระบุมาว่าเป็นวัตถุดิบทางตรงหรือทางอ้อมนะฮะก็ถือว่าเป็นทางตรงทั้งหมด เวลาเบิกใช้วัตถุดิบถ้าบันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual ก็ต้องเครดิตด้วยวัตถุดิบ และเมื่อเบิกทางตรงก็จะต้องเข้าสู่งานระหว่างผลิตก็เดบิตด้วยงาน ระหว่างผลิต ส่วนตัวเลขที่จะเอามาใส่นะฮะก็คือเขาเบิกวัตถุดิบไป 30,000 กิโลกรัม กิโลกรัมละ 0.90 ก็คูณด้วย 0.90 นะครับคูณกันก็เป็นตัวเงินเท่ากับ 27,000 รายการที่1เสร็จแล้วนะครับต่อไปไปที่รายการ ที่2ชั่วโมงทางตรงใช้ไปเท่ากับ 6,000 ชั่วโมงในอัตราชั่วโมงละ10 บาทหัวข้อนี้ก็คือ ก็จะต้องมีการบันทึกค่าแรงงานนั่นเองนะครับซึ่ง ในหัวข้อ2นี้อาจจะต้องลงบันทึกบัญชีถึง2รายการก็คือบันทึกค่าแรงงานแล้วก็จำแนกค่าแรงงานเพราะมันมักจะมาคู่กันนะฮะทั้งบันทึกค่าแรงและจำแนกค่าแรงแม้โจทย์ไม่ได้บอกมาเราก็ต้องเดาใจโจทย์ให้ออกนะครับ หัวข้อที่2นั้นก็คือบันทึกค่าแรงก่อน การบันทึกค่าแรงก็คือการเดบิตด้วยค่าแรงงาน โดยในโจทย์ข้อนี้เนี่ยน่าจะเป็นค่าแรงงานทางตรงทั้งหมดเลยนะครับ ก็ทุกครั้งที่เราลง บันทึกค่าแรงงานเนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องมีภาษีหักหน้าที่จ่ายหรือประกันสังคมนะฮะแต่เนื่องจากโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาไม่ได้ระบุมาว่ามีประกันสังคมหรือภาษีหักหน้าที่จ่ายนั้นก็จะถือว่าไม่มีข้อมูลพวกนี้เมื่อไม่มีข้อมูลพวกนี้ก็จะเป็นการบันทึกค่าแรงแล้วก็บันทึกค่าแรงงานค้างจ่าย บันทึกค้างจ่ายให้กับพนักงานเท่านั้นนะฮะนี่คือ1รายการสำหรับการบันทึกค่าแรงงานอีก1รายการก็คือจำแนกค่าแรงงาน เมื่อมันเป็นค่าแรงงานทางตรงทั้งสิ้นเลย เวลาที่เราจำแนกค่าแรงงานก็คือการล้างค่าแรงงานครับ เครดิตค่าแรงงาน และเป็นทางตรงสิ้นก็ต้องเดบิตด้วยงานระหว่างผลิต คราวนี้มาดูค่าแรงงานกันนะครับเขาบอกว่าใช้ชั่วโมงแรงงานทางตรงไป 6,000 ชั่วโมง จ่ายชั่วโมงละ10 บาทก็คูณ10 6,000 คูณ 10 ก็คือ 60,000 บาท และล้างค่าแรงงานมีค่าแรงงานอยู่ 60,000 ก็ล้างออกด้วย 60,000 และโอนทั้งสิ้นเข้าสู่งานระหว่างผลิต 60,000 เช่นกัน เป็นแบบนี้นะครับหัวข้อที่2ต่อไปหัวข้อที่3ก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตเที่ยวงาน12 บาทต่อชั่วโมงแรงงานทางตรง หัวข้อนี้ก็คือต้องการให้เราบันทึก ค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานครับเมื่อเราจะบันทึกค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานเนี่ย ก็จะต้องเดบิตด้วยงานระหว่างผลิต และเครดิตด้วยค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน เขาบอกมาว่า12 บาทต่อชั่วโมงแรงงานทางตรงดังนั้นเราไปดูที่ครับว่าชั่วโมงแรงงานทางตรงที่ใช้ไปกี่ชั่วโมง ถ้าเราไปดูที่หัวข้อที่2นะครับเขาบอกว่าใช้ไปเท่ากับ 6,000 ชั่วโมง แล้วค่าใช้จ่ายการผลิตคือ12 บาทต่อชั่วโมงแรงงานทางตรง ดังนั้นก็ชั่วโมงแรงงานทางตรงคูณ12ก็คืออัตราของค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนะครับ เอา 6,000 คูณ 12 ก็คือ 72,000 ใส่ตัวเลขไป 72,000 เนี่ยนะครับสำหรับหัวข้อที่3ต่อไปหัวข้อที่4ก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นจริง ค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยจริงๆแล้วมันมีค่าใช้จ่ายจำนวนมากเลยนะครับที่เป็นค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นจริงในโรงงานแต่เนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้เขาให้มาเป็นตัวเลขรวมเลยนะฮะเราก็ลงตามตัวเลขรวมที่เขาให้มานะครับหัวข้อที่4ทุกครั้งที่มีค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นจริงเราจะต้องเดบิตเสมอนะฮะก็เดบิตด้วยค่าใช้จ่าย การผลิต เป็นบัญชีค่าใช้จ่ายนะฮะลงด้านเดบิตส่วนด้านเครดิตเนี่ยเราไม่สามารถทราบได้ว่ามันคือรายการอะไรบ้างดังนั้น เราก็ใช้คำว่าบัญชีที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมันอาจจะ เป็นรายการเงินสดก็ได้หรือเป็นค่าใช้จ่ายค้างจ่ายหรือเป็นค่าเสื่อมสะสมก็ได้นะตรงนี้โจทย์ไม่ได้ระบุมาเราก็ใช้บัญชีที่เกี่ยวข้องไปก่อนนะครับ เท่ากับ 70,000 หัวข้อที่4เสร็จแล้วนะครับต่อไปหัวข้อที่5หัวข้อที่5บอกว่าวัตถุดิบที่เบิก ไปใช้เนี่ยนะครับ ก็คือ ไม่ได้ใช้คือเบิกไปแล้วแล้วไม่ได้ใช้บางส่วนก็เลยจะเอาวัตถุดิบดังกล่าวที่เคยเบิกไปเนี่ย นะครับที่เคยเบิกในหัวข้อที่1เนี่ย มาส่งคืนคลังเก็บนะฮะ200 กิโลกรัม ดังนั้นหัวข้อที่5จะลงยังไง ตอนที่เบิกยังเครดิตวัตถุดิบใช่ไหมฮะดังนั้นตอนที่ส่งคืนวัตถุดิบก็ต้องมีวัตถุดิบเพิ่มขึ้นคือคลังนั้นมีวัตถุดิบเพิ่มขึ้นคือตอนที่ถูกเบิกคลังเนี่ยมีวัตถุดิบลดลง คราวนี้มา ได้รับวัตถุดิบคืนมาคลังก็มีวัตถุดิบเพิ่มขึ้นวัตถุดิบเพิ่มขึ้น วัตถุดิบเป็นสินทรัพย์นะฮะเพิ่มขึ้นอยู่เดบิตก็เดบิตด้วยวัตถุดิบ และเครดิตอะไร เครดิตอะไรก็ต้องย้อนไปดูว่าไอ้วัตถุดิบที่เคยเบิกแล้วเอามาส่งคืนมันคือวัตถุดิบประเภทไหนซึ่งถ้าเราไปดูในหัวข้อที่1เนี่ยเราก็รู้ว่าเป็นการเบิกทางตรง เมื่อเบิกทางตรงตอนที่เบิกเดบิตงานระหว่างผลิตดังนั้นตอนที่ส่งคืนก็จะต้องเครดิตด้วยงานระหว่างผลิต ก็คือกลับรายการนั่นเองนะครับ เคยเบิกไปลงบัญชีอย่างไรตอนที่คืนก็จะต้องกลับรายการไปไว้ตรงข้ามนะครับแต่บังเอิญว่าตอนที่เบิกเนี่ยเบิกเฉพาะวัตถุดิบทางตรง ดังนั้นเวลาที่คืนมันก็เลย ล้างตัวงานระหว่างผลิตออกไปนะฮะมันจะต้องสัมพันธ์กันคือตรงนี้มันต้องตรงข้ามกัน คราวนี้ตัวเลขเท่ากับเท่าไหร่ครับ เรารู้ว่าส่งคืน200กิโลกรัมแล้วต้นทุนล่ะตอนที่เบิกไปเท่าไหร่เนื่องจากข้อนี้ไม่ได้บอกมาว่าวัตถุดิบที่ได้มานั้นมันมียอดยกมาหรือมีการได้มาหลายครั้งไม่ได้พูดเขาพูดแค่เพียงครั้งเดียวเองที่มีการเบิกวัตถุดิบดังนั้นมันก็ต้องเป็นราคาต่อหน่วยของตอนที่เคยเบิกไปนะฮะมันมีข้อมูลแค่เพียงตัวเดียวเท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับวัตถุดิบ ดังนั้นต้นทุนตอนที่เบิกไปเนี่ยมันคือราคาต่อหน่วยเท่ากับ 0.90 เนี่ยฮะตอนที่เคยเบิกดังนั้นตอนที่เอาเข้าคลังก็ต้องใช้ราคาต้นทุนเหมือนกับตอนที่เคยเบิกด้วยนะฮะ ก็คูณด้วย 0.90 นั่นเอง คูณกันแล้วก็คือ180 บาทครับ เนี่ยนะครับ หัวข้อที่5ต่อไปหัวข้อที่6ครับ หัวข้อที่6บอกว่างานทำเสร็จนะครับ หัวข้อที่6บอกว่างานทำเสร็จ เมื่องานทำเสร็จเนี่ยเขารับงานมา 9,000 หน่วย แล้วเขาบอกว่าทำเสร็จในเดือนนี้ก็แปลว่ามันจะต้องเสร็จเท่ากับ 9,000 หน่วยด้วยนะครับเมื่องานเสร็จมีผลกระทบกับอะไรบ้างเมื่องานเสร็จมีผลกระทบต่อสินค้าสำเร็จรูปครับก็คือมีสินค้าสำเร็จรูปเพิ่มขึ้น ดังนั้นหัวข้อที่6เมื่องานเสร็จก็เดบิตด้วย สินค้า สำเร็จรูป สินค้าเพิ่มขึ้นนะฮะ และก็ต้องลดงานระหว่างผลิตลงก็เครดิตด้วยงานระหว่างผลิต เนี่ยนะฮะเมื่องานเสร็จลงบัญชีแบบนี้ เมื่องานเสร็จแล้วต้นทุนเท่าไหร่ล่ะครับเราก็ต้องทราบต้นทุนด้วยนะฮะ ดังนั้นวิธีการดูต้นทุนทำยังไงฮะ การดูต้นทุนก็คือเราอาจจะทำบัตรต้นทุนงานมาประกอบด้วย DM DL และ MO นะฮะทำแบบย่อๆเนี่ยฮะโจทย์เขาไม่ได้สั่งมาแต่เราจำเป็นต้องคำนวณต้นทุนให้ได้ ว่างานเลขที่634 9,000 หน่วยเนี่ยมีต้นทุนทั้งสิ้นเท่ากับเท่าไหร่การดูต้นทุนก็คือดูที่คำว่างานระหว่างผลิตนั่นเอง ตัวนี้งานระหว่างผลิตนะฮะของวัตถุดิบ ก็คือ 27,000 ไล่มาเลยฮะมีงานระหว่างผลิตอีกไหม มีงานระหว่างผลิตตัวนี้ก็คือค่าแรงงาน 60,000 ไล่ลงมาอีก ตัวนี้งานระหว่างผลิต 72,000 ก็คือ ค่าใช้จ่ายผลิตที่คิดเข้างาน 72,000ไล่มาอีกครับมีอีกไหมครับคำว่างานระหว่างผลิต มีอีกตัวนี้คืออะไรฮะตัวนี้ก็คือการส่งวัตถุดิบคืนคลัง งานระหว่างผลิตอยู่ด้านเครดิต ทั้งหมดเนี่ยมันคืออยู่เดบิตกันหมดเลยใช่ไหมครับดังนั้นตัวนี้มันอยู่ทางด้านเครดิตมันก็ต้องเป็นตัวลบ ดังนั้นการคำนวณก็คือนะครับ ของเดิมเนี่ยเคยบันทึกเอาไว้ 27,000 ตัวเนี้ย บันทึกเอาไว้ 27,000 เนี่ยนะฮะเคยเดบิตด้วยงานระหว่างผลิต 27,000 แต่มาลดยอดมาลงอีก180ดังนั้นก็ลดยอดลง180เอา2ตัวนี้มาลบกันนะฮะก็จะได้เท่ากับ 26,820 ตัวนี้นะฮะคือ วัตถุดิบทางตรงที่ใช้ในการผลิต หรืออาจจะเปิดบัญชีแยกเพศก็ได้นะฮะบัญชีแยกเพศของงานระหว่างผลิต ในส่วนของวัตถุดิบถ้าเกิดเราจะดูเฉพาะวัตถุดิบเนี่ยนะฮะ เคยเดบิตเอาไว้ 27,000 แล้วมาล้างออกวัตถุดิบเนี่ย180เห็นไหมฮะมันก็ต้องมียอดคงเหลืออยู่เท่ากับ 26,820 เหมือนกันแล้วแต่นะฮะว่าเราจะคำนวณแบบใด ได้คำตอบเท่ากัน คราวนี้เมื่อเราทราบแล้วว่างานระหว่างผลิต3ตัวนี้ประกอบด้วยตัวเลขเท่ากับเท่านี้นะฮะ เราก็รวมกันครับมันเป็นต้นทุนของงานที่ผลิตเสร็จทั้งสิ้น 9,000 หน่วย เอามารวมกัน3ตัวนี้นะฮะรวมกัน ได้เท่ากับเท่าไหร่ เอามารวมกันจะได้กับ 158,820 ครับตัวนี้แหละฮะคือต้นทุนของงานที่ผลิตเสร็จเมื่อเราทราบต้นทุนของงานที่ผลิตเสร็จแล้วเราก็ลงมาที่บัญชีเลยฮะว่าสินค้าที่เราผลิตได้นั้นมีต้นทุนเท่ากับเท่านี้ 158820 เนี่ยนะครับคือรายการที่6